สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชวชลีคำพีระ วันนี้จะมารีวิวสัมมนาเรื่องสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สามสิบหก เรื่องการศึกษาและติดตามนกล่าเหยื่อบนเส้นทางอพยพเอเชียตะวันออก จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ คือ นกล่าเหยื่อที่อาศัยอยู่ในไทย และนกล่าเหยื่อที่อพยพ นกล่าเหยื่อที่อพยพจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันจากนกล่าเหยื่อที่อาศัยอยู่ในไทย ตัวอย่างเช่น นกล่าเหยื่ออพยพจะมีการทำรังวางไข่ในอีกประเทศหนึ่ง ในช่วงฤดูใบไม้ผลิถึงช่วงฤดูร้อน เมื่อลูกเริ่มโตจะเริ่มอพยพตอนอากาศหนาว ออกจากถิ่นที่กำเนิดของตัวเองไปยังพื้นที่ที่มีความอบอุ่น และจะมีระยะเวลาในการบินไม่เกิน สาม เดือนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสัมมนาครั้งที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ในหัวข้อเรื่องแผนการจัดการสัตว์ป่า สี่ ชนิด ยี่สิบ ปีค่ะ รูปแบบของปัญหานะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ข้อก็คือ หนึ่ง สัตว์ป่ามีที่อยู่อาศัยเดิมตามธรรมชาตินะคะ ก็คือในป่าสงวน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าสัตว์ป่า และอุทยานแห่งชาติ ส่วนที่สองนะคะ ก็คือถูกนำมาเลี้ยงหรือว่าถูกนำมาปล่อยค่ะ เช่นในเมืองในวัด สำนักสงฆ์เทศบาลค่ะ ชนิดสัตว์ป่าที่มีผลกระทบต่อประชาชนนะคะ ห้า อันดับแรกก็คือได้แก่ หนึ่ง นะคะ ลิง สอง ช้าง สาม หมูป่า สี่ กระรอก แล้วก็ ห้า เหี้ยค่ะ รูปแบบปัญหาที่พบนะคะ ก็จะมีทำลายทรัพย์สินหลังคาบ้านเรือน ทำลายร่างกาย การลักขโมย อาหารหรือว่าสิ่งของนะคะ กีดขวางการจราจร ทำลายพืชผลทางการเกษตร ส่งเสียงดังรบกวน แล้วก็รื้อค้นถังขยะค่ะ การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของชุมชนนะคะ ก็จะมีการเฝ้าระวังการใช้ไม้ขับไล่ หรือว่าการส่งเสียงด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็การทำป้ายประชาสัมพันธ์ ล้อมตะข่ายหรือรั้วป้องกันนะคะ แล้วก็จัดทำพื้นที่สำหรับให้อาหารค่ะ ยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหากรณีศึกษาจากลิงป่า การบริหารจัดการในพื้นที่ประชาสัมพันธ์ด้วยมาตรการต่างๆนะคะ ก็สร้างความเข้าใจและมีส่วนร่วมกับมนุษย์ที่เกี่ยวข้อง สร้างกระบวนการป้องกัน การควบคุมประชากรลิง แล้วก็การฟื้นฟูระบบนิเวศค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัญญานุช ชุพชั้น วันนี้จะมารีวิวการสัมมนาเรื่องสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สามสิบแปด ในหัวข้อ คนหรือลิงตัวจริงของปัญหากรณีพิพาทระหว่างมนุษย์และลิงค่ะ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับการควบคุมประชากรลิง อันดับแรกนะคะ เราต้องปรับความเข้าใจระบบนิเวศของลิงป่าก่อน เพราะถ้าไม่มีคนไปเกี่ยวข้องลิงก็จะปรับตัวเองตามสภาพแวดล้อมของมันค่ะ และเนื่องจากปัจจุบันนะคะมีคนเข้าไปยุ่งจึงทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนค่ะ ซึ่งสื่อกลางที่ทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนระหว่างคนกับลิงคืออาหารค่ะ เราสามารถสรุปประเด็นปัญหาได้ยุทธศาสตร์ สี่ ข้อ ซึ่งต้องทำแบบบูรณาการคือ หนึ่ง สร้างความเข้าใจตระหนักร่วมกันกับมนุษย์ที่เกี่ยวข้อง สอง วางระบบป้องกัน สาม การบริหารและควบคุมประชากรลิง ในที่นี้นะคะใช้หลักการทำหมันมาเกี่ยวข้อง ซึ่งการทำหมันต้องไม่ทำลายอวัยวะที่ผลิตฮอร์โมนเพศหรือตัดอวัยวะเพศนั้นทิ้ง เพราะถ้าลิงไม่มีฮอร์โมนเพศหรืออวัยวะนั้นนะคะ ลิงตัวนั้นจะดำรงสถานะในสังคมลิงไม่ได้ โดยหลักการทำหมันนะคะจะต้องมีการเช็คประชากรลิง และก็การทำหมันต้องไม่กระทบพฤติกรรมทางเพศและสังคม ซึ่งการทำหมันไม่ใช่หนทางการแก้ปัญหาอย่างเบ็ดเสร็จค่ะ ซึ่งการควบคุมประชากรลิงนั้นนะคะ ไม่ได้ทำให้ลิงหายไป แต่เป็นการทำให้ลิงนะคะ อยู่ในระดับที่คงที่ไม่เพิ่มในระยะเวลาหนึ่งค่ะ และประเด็นปัญหาสุดท้ายคือ สี่ การฟื้นฟูระบบนิเวศที่อยู่อาศัยของลิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปายมาศ มัคคลา วันนี้จะมารีวิวการสัมมนาครั้งที่ สามสิบเก้า ค่ะ ในหัวข้อเรื่องแผนยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์สัตว์ป่าค่ะ ปัญหาที่รอการแก้ไขนะคะ หนึ่ง มีการบุกรุกพื้นที่ป่า สอง การล่าค้าสัตว์ป่า สาม มีการตัดไม้เถื่อน สี่ มีการเผาป่า ห้า มีการทำประมงผิดกฎหมาย หก การท่องเที่ยวมีผลกระทบแหล่งปะการังค่ะ หนึ่ง ปกครองพื้นที่ป่าสมบูรณ์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอื้อประโยชน์ต่อการอนุรักษ์สัตว์ป่า สอง อนุรักษ์แหล่งปะการังและหญ้าทะเล สาม จัดทำแผนอนุรักษ์สัตว์ป่าและสัตว์ทะเลที่สำคัญ สี่ มีแผนการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเชิงเศรษฐกิจสำคัญหลายชนิด การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศ หนึ่ง มอบหมายผู้รับผิดชอบภาพรวมและรายประเด็น สอง วิเคราะห์แผนยุทธศาสตร์ชาติและปฏิรูปประเทศที่เกี่ยวข้อง สาม จัดทำแผนปฏิบัติการภาพรวมและรายประเด็น โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติ ตัวชี้วัดและระยะเวลาการดำเนินการ สี่ ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติให้เป็นไปตามแผน ห้า ติดตามประเมินผล หก ประเมินและปรับแผนปฏิบัติการให้ทันสมัย และดำเนินการตามข้อต่อไปก็คือ สองถึงห้า ข้อค่ะ ยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปด้านทรัพยากรธรรมชาติจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางประเทศไทย ประชาชนต้องมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง เกิดการปรับโครงสร้างองค์กรกฎหมายให้มีความเหมาะสม เกิดการทำงานในแนวราบ ร่วมกับหน่วยงานระดับกรมและกระทรวง เกิดระบบประเมินและติดตามผลดำเนินงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุวัชรี คัมภีระ วันนี้จะมารีวิวการสัมมนาเรื่องสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ ในเรื่องพฤติกรรมการทำรังของนกกางเขนบ้านในถิ่นที่อยู่อาศัยกึ่งเมือง ณ มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ในมนเรศวรมีการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่จากรายงานจากการพัฒนาของเมืองกับการอยู่รอดของนก ความหลากหลายของชนิดพันธุ์มีประชากรนกเมืองเพิ่มขึ้น และนกป่าลดลง วัตถุประสงค์ คือศึกษาชีววิทยาการสืบพันธุ์และลักษณะพื้นที่ทำรังที่มีผลต่อความสำเร็จในการทำรังของนกกางเขนบ้าน ภายในมหาวิทยาลัยนเรศวร จากผลการศึกษาพบนกกางเขนบ้านจำนวน สิบแปด คู่ จำนวนรัง สิบหก รัง ความสำเร็จทั่วไปของโพรงรังธรรมชาติจะพบที่ต้นจามจุรี ต้นหางนกยูงฝรั่ง ดี บี เอช สิบหกถึงสามสิบเจ็ด เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ สอง เมตรขึ้นไป จำนวนไข่ที่วาง สาม ฟอง ในส่วนของโพรงรังจากวัสดุหรือสิ่งก่อสร้างจากมนุษย์ พบที่ตู้รับจดหมาย โคมไฟที่แตก เสาจากไม้ผุ น้ำเต้าที่มนุษย์เอามาห้อยไว้ ตู้ไฟ ความสูง หนึ่งจุดหก ถึง สิบสองจุดหกแปด เมตร จำนวนไข่ที่วาง สามถึงห้า ฟอง อภิปรายและสรุปผล ช่วงฤดูผสมพันธุ์ และระยะเวลาในการทำรังประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกรกฎาคม ประเภทโพรงรังใช้โพรงรังที่มีอยู่แล้ว และโพรงรังเทียมในสถานที่ต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น ความสำเร็จในการทำรังค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับนกป่าหลายชนิด แต่ต่ำกว่านกเมืองบางชนิด ความสำเร็จในโพรงรังธรรมชาติน้อยกว่าโพรงรังเทียม โพรงรังเป็นปัจจัยจำกัดของนกกางเขนบ้าน ซึ่งอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่จากการรบกวนของมนุษย์